ครับครับครับสวัสดีครับ
เชิญฮะเป็นยังไง
เบื้องต้นเนี่ยที่ผมลงไปลงเข้าตรงนั้นเนี่ยผม มีทรัพย์ของตัวเองเนี่ยซึ่งขายทอดกรมบังคับคดีเนี่ยได้ขายทอดตลาด
อืม
นะ
อืม
แล้วก็ได้ขายได้แล้วด้วยแล้วก็การขายเนี่ยขายตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้ว นะครับ ทีนี้เนี่ยขายแล้วปุ๊บเนี่ย ตอนขายเนี่ยรีบเร่งจะขาย นะครับ แต่พอขายได้แล้วเนี่ย จนถึงณวันเนี้ย ก็เลยยังไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วขายได้แล้วเนี่ย จนถึงวันเนี้ย ส่วนผมเงินในส่วนนั้นน่ะมันยังมีส่วนต่างที่ผมยังได้รับอยู่อ่ะตอนนี้มันก็น่าจะประมาณสัก4 เดือน5 เดือนแล้ว
อืม
นะครับทีนี้ ที่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง ทรัพย์ ที่เป็นคอนโดนะครับ2 ห้องรวมกัน ราคาประเมินจากกรมบังคับคดีเนี่ย เขาประเมินห้องละ 440,000 นะครับแล้วก็นำทรัพย์ออกขาย ประมาณ3 ครั้งหรือ4 ครั้ง แล้วในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะขายอยู่ประมาณ4 งวด สี่งวดนะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยมีการแจ้งว่าจะต้องขายในราคาที่เท่าไหร่ นะครับ แต่ครั้งล่าสุด ที่ขายได้เนี่ย ทางกรมบังคับคดีเขาอาจจะแจ้งหรือไม่ได้แจ้งหรือเอกสารตกหล่นแต่ผมอ่ะไม่ได้รับว่า ขาย
อย่าง
ว่ายอดขายเท่าไหร่ครับ
นี้ครับ ครั้งที่1 100%ครั้งที่2 90%ครั้งที่3 80%ครั้งที่4 70%และคาอยู่ครั้งที่4 70%อันนี้คือการขาย นะครับ
โดยที่เขาไม่ต้องแจ้งเราใช่ไหมครับ
เพราะ นี่เป็นเงื่อนไขอยู่แล้วครับ ถ้าขายครั้งแรกไม่ได้ครั้งแรกประเมิน100เลยครั้งนัดที่2ต่ำลงมา90ครั้งที่3
อ๋อ
80ครั้งที่4คาอยู่ที่70ซึ่งเป็นหลักเกณฑ์โดยทั่วไป นะฮะแล้วตอนนี้คุณจะเป็นยกมือค้านค้านค้านไม่ได้
อ๋อครับ
อืม
ถ้าคุณอยากได้ทรัพย์คุณต้องไปซื้อเพราะฉะนั้นไอ้ข้อตรงเนี้ยคุณไม่ต้องไปสงสัยในขั้นตอนเขาทำถูกต้องหมดแล้ว ทีนี้ประเด็นเรื่องการรับเงินคืนต้องเข้าใจนะ
อืม
เดี๋ยวให้ทนายอธิบายคือบางคนเขาซื้อเนี่ยเขาไม่ได้มีเงินสดหรอกเชิญฮะ
ครับ
ครับคืออย่างนี้ฮะกรณี
ครับ
การรับเงินคืนนะฮะ
ครับ
มันก็จะมีขั้นตอน นะขั้นตอนจะต้องมีเรื่องของการที่
ครับ
อาจจะมีเจ้าหนี้
ครับ
นะฮะเจ้าหนี้ที่จะมาขอรับชำระหนี้ไม่ว่าเป็นเจ้าหนี้ผู้รับจำนองก็ตาม
อืม
หรืออาจจะมี อาจจะต้องไปดูฮะไปตรวจดูว่ามีใครมาอายัดไหมอะไรต่างๆเราไปเช็คที่ตรวจที่สำนักงานบังคับคดีได้เลยฮะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฮะเขาก็จะคืนให้เราแต่จะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบนิดนึง
เคบัญชี
เคลียร์บัญชีนะครับเป็นลักษณะของการเคลียร์บัญชี นะครับ
คุณถามล่าสุดที่สำนักงานบังคับคดีเมื่อไหร่ครับ
ครับ การ ถ้าล่าสุดเนี่ย ผมคุยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เขาจะต้องชี้แจงครับว่าขั้นตอนอยู่ที่ตรงไหนครับ
แล้ว ตอนนี้เนี่ย ระบบการทำบัญชียังไม่สมบูรณ์
นั่นแหละครับ
อืมครับ
คืออย่างนี้เราเข้าใจในกระบวนการแล้วเราจะไม่ได้เครียดหรอก คือเมื่อขายเสร็จแล้วเขาจะมีขั้นตอนหนึ่งอ่ะผู้ซื้อบางคนเนี่ยไม่ได้มีเงินสดมาซื้อบางคนก็ขอขยายระยะเวลาการจ่ายบางคนก็ทำนู่นทำนี่กว่าจะเคลียร์บัญชีเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดในเรื่องของเงื่อนไขทางกระบวนการใดๆหรอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่มีประเด็นในที่เราจะตอบนอกเหนือจากขั้นตอนเพราะขั้นตอนของบังคับคดีมันเป็นขั้นตอนภายใน ซึ่งขั้นตอนโดยกฎหมายโดยทั่วไปเราได้แนะนำละเพราะฉะนั้นคุณก็ตามดูว่าเขาเคลียร์บัญชีเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ไปรับเงินเท่านั้นเองนะ
อ๋อ ครับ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 
ครับ นะขอบ
เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยผมยังพักอาศัยในห้องที่ขายได้อยู่ไง
อืม
ก็พักไปก่อนจนกว่าคนใหม่ที่เขาซื้อเข้ามาไล่คุณนะ
อ๋อแล้ว ผม อ๋อครับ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 ยังไงขอบคุณมากนะครับ
ครับคือก็ยังอยู่ได้อยู่แต่ว่าตอนเนี้ยต้องถือว่าคนใหม่เขาถ้าเขารับโอนแล้วคือเขามีสิทธิ์ในคอนโดของเขาแล้วแต่เขายังไม่มายุ่งกับคุณเท่านั้นเอง นะถ้าคุณจะเคลียร์ตัวเองออกไปก่อนก็เคลียร์ดีกว่าเขามาไล่เท่านั้นนะ
อืม ครับแล้วในผมรบกวนถามอีกข้อหนึ่งครับในการทำบัญชีเนี่ยเขาจะใช้เวลาอีกกี่เดือนโดยปกติแล้วอีกกี่เดือนครับ
ครับ อันนี้ผมตอบไม่ได้ฮะเป็นขั้นตอนภายในของบังคับคดีในการทำคดีเนาะไม่ใช่กฎหมายที่แบบ กำหนดโดยทั่วไปเป็นขั้นตอนภายในคุณมีข้อสงสัยคุณสอบถามเจ้าหน้าที่หรือพบหัวหน้าสำนักงานบังคับคดีนั้นๆได้นะ อ่ะ
ครับครับครับ
ขอบพระคุณนะคุณสหภาพครับสวัสดีครับครับ
ครับครับ ครับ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 สวัสดี
ครับผม